โอ้ย
ของเฮาน่ะบ่ต้องเสียภาษีจักบาทเลย
เป็นหยังอ่ะ
แต่ของผัวข่อยน่ะ ซ้ำ
โอ้
นี่
กินอย่างวะ ใจวะ เฮ้ยโอ้ย ปานเทพ โอ้ยมันผีหลอกยังเว้น
พี่
โอ้ย
สวัสดีครับงูจ้า
กูดาบแล้วดาบแล้ว
เอ้าขึ้นดาบแล้วบอก
เออ
ขึ้นไว้แค่
เอ้ยปีที่แล้วเขาขึ้นไง
โอ้
มาเฮ็ดหยังเนี่ย
เล่นเกม
เฮ้ยมึงกินเหล้ามันมาเนี่ย
ก็กินเหล้าเนาะ
เฮ้ยนี่เหล้าเถื่อนต้มเองมันมาเนี่ย
มันไม่เหล้าเถื่อน
ฮะเอ้า
ปานเทพ
เฮ้ยตั้มหมอเชื่อมเพี้ยน เฮ้ยมึงนี่คือใส่เสื้อมาไปใส่มาดิ
โอ้ไปประชุมมา
ประชุมเรื่องอย่างวะ
ประชุม เรื่องภาษีนั่นล่ะ
อ๋อ
ภาษีหยัง
โอ้ภาษีโรงเรือน บ้านใดผู้ใดใหญ่ ผู้ใดยาวเด้อหังเสียหลาย
โอ้ใหญ่เงาเสียหลาย
แม่น
โอ้
เดี๋ยวพาเฮ้ยถามนี่ นี่เขาถามนี่ไอ้ยาอยู่ในเน็ตเนี่ย มันสร้างแล้วมันได้ผลอีหลีผมเนี่ย บ่หัวกันถามมาต้นมันเลยต้น นี่เห็นไหมมันได้ผลอีหลีบ่นี่
ยาอย่างอ่ะเสริม บ่เคยหรอก
เดี๋ยว ไอ้เพียวเจ้าเห็นหยังนี่ ผัวเขาอยู่ซื่อๆ เจ้าเสียไหนเราเสียคนติเนี่ยเฮ้อ
แมนอยู่ไอ้เพียวเป็นหยังก็บอกไปอยู่กับเมียเจ้าพุ่นอุ้ยสิจุมพูนบังผัวเอ่ยที่หลักไม่ยุ่งกับซุ่มผัวคอยเห็นหยัง
ไอ้เพียว เจ้าสั่งอีหยังไม่อีกล่ะ สั่งยาโน่นยานี่มาสั่งมาจนเต็มเฮือนสั่งมาแล้วเห็นใส่บ่ได้ผลจ้าเถื่อ
ยายังละเอื้อย
กับ ยา ละ
เป็นอย่างน้อที่ปานเทพเสียนั่นเสียนี่เสียเล็กเสียน้อยโอ้ย
ปานเทพ เป็นอย่างไงเนี่ย
โอ้ก็เขาอะจะมาเก็บภาษีไอ้
ภาษี
อย่าง
เอาก็เขาบอกว่าของผู้ใดใหญ่ของผู้ใดยาวเสียภาษีหลาย
มันจะเป็นไปได้ติภาษีอย่างทะลึ่งแท้
เออแมนอยู่
ก็พอยายเติมก็ดาบเด็ดอะมาบอกอายเพื่อนเนี่ย
แมนตีอาย
แมน
เอาสัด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 กันนะภาษีอีหยังก่อ
เอาเขาบอกว่าของผู้ใดใหญ่ ของผู้ใดยาวเสียภาษีหลาย
โอ้ย
โอ้ย
เสียภาษีได้นี่สิดีใจอีหยัง
เอาของเฮาน่ะบ่ต้องเสียภาษีจักบาทเลย
เป็นหยังอ่ะ
แต่ของผัวข่อยน่ะ ซ้ำ
โอ้
นี่
ไอ้เขานั่งลงนั่งลงนั่งลง
เจ้าของ ลูกเขาเสียเงินไหนไปเสียมันหลายปานนั่นน่ะ
เห็นที่ล่ะ
เฮ้ยเอาจังซี่บ่ เอาไป ตัดทิมจะเครื่องบ่
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เสียดายเสียดายอย่าไปทิมเถอะ ที่ต้นข่อยซะแบงค์ไม่ข่อยแน่เมียข่อยก็ยันเมียปลา
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ข่อยเปลี่ยนใจแล้ว สิขายให้ขายหน้าเบิดโตข่อยก็บ่ตัดทิมละยอมเสีย
โหสั่นไม่บ่
เบิดโตจะเลยเสียได้ของเมื่อ
เดี๋ยวแผ่นสิมาใส่อ่ะ
อุ้ยอ้ายถ้าเสียจนเบิดโตนะคอยบ่ไหวดอก
เป็นนี่ยังอ่ะ
อย่าถามหลายป้าอ้ายเมื่อบ่
โอ้ย มันถือของอ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันถือของยังอ่ะ
กับถือของข่อยนี่แหละ ข่อยพันแอวไว้นะข่อยพันแอวไว้นะ
พันเอวไว้ โอ้ บักผาพันเอว
ว้าว